แกไม่ที่จ้วงพระเยซูหายังให้ละมูลูกศิษย์เต มุก็พยงปังกะทังลาสะแงะน้อง กวนปุยเป็นดัวตะปุสางไอ้ สมอกปิครึ่งหนึ่งกางเขนหายังให้ เมื่อทอหัวนาศาสนายิวเมามาคายาฟัด ประซุมโปเดแมมูปิระตะเมืองเด้ออาสมอกพระเยซูอยู่ ก็ทอไกลูกศิษย์พระเยซูที่ปุยเมามายูดาสเฮวละหัวนาปุโรหิตหายังไงปุ่นเมาอาพระเยซูละมุกอปาซ้ำเกือบมังละเอาเหมือนมันยังไง มันแม่หัวหน้าปุโรหิตทำไม่หลอนเผาแมดมองอายูดาสเองเหรอเกืองละปะงวยเรียนเหรอยังไง กำทอยูดาสออกเหียว หมาเนื้อมาทอยูดาสเย่ซ้ำเซาเนี่ยซ้ำทรยศติดพระเยซู ก็เราแม่ทอกลาสงเงยังไง กติปูพระเยซูว่างามมุสมแม่ลูกศิษย์ติดตังโกลาปุย พระเยซูอายังไงหลังอาปีแนวละปะมุโกปะกติปุยปีซ้ำทรยศเอา แม่มูลูกศิษย์แม่มองอาพระเยซูอย่างตุกลนะเผา ไม่พระเยซูอย่างไงอามาเอาอ่ะยังไง มาแม่อยู่ดาถ้าแขกต้องไม่พระเยซูอ่ะอามาเอาอ่ะยังไง พระเยซูอายังไงหลังอีล็อกปีอาก็มา กำทออยู่ดาทั้งออกเหวอัน แม่เศร้ายังไงพระเยซูป้าลูกศิษย์ที่เฮวอธิษฐานต่อส่วน แม่โทษอธิษฐานยังไงพระเยซูยังไงเราลูกศิษย์ ก็เมื่อเฮวเตะมาแม่ปีสัมทรยศอบิเดียสัมเพียเกะยังไง ที่เตือนกับปีอาพระเยซูกำทออยู่ดาตปานมุทหันเฮิงเด้อสัมเฮวเมิกพระเยซู ก็เราอยู่ดาตต่อเฮวละพระเยซูยังไงสวัสดีอาจารย์ เรางอกสปะพระเยซู แม่มูตาเฮิงท่านหลอกเมิกพระเยซูก็ทอป้าเห็นดวงอย่าออกขยฟัด แม่ทอกมาซายังไง ยูดาท่ายงปุยเลยตุดพระเยซูเข้ายุ่ม มาแม่เซลวนอภาวจางใกล้ เราเห็นตัวเมางวยเลียนเถละขยฟัดตวิหาร อายังไงเอาหลอหลอนะยุมาพระ ทรยศอ่ะปีสงาสังกอมหอกยุ่มยังไง ขยฟัดที่ไงเกียร์ตัวแม่ไม่เรื่องปะสับผิดชอบยะยังไง กำเราอยู่ดาถ้าวัดมางวยเลียนหนึ่งตวิหารออกเหี่ยว ตอกงอกดิยุ่มกำเรา ญะมาอันปะตะเลืองให้ ข้อที่หนึ่ง สวกนมปิจอกซาตานฮอทรยศพระเยซู ข้อที่สอง อายุดาท่ออัมอายามันละหัวนาปุโรหิต ข้อที่สาม อายุดาท่อแมดโยพระเยซูอัมอยู่ยังมัน ข้อที่สี่ อายุดาท่ออัมเฮลเบิกพระเยซูแม่เป็นอ้วน ข้อที่ห้า แมดอายุดาท่อห้วยทรยศพระเยซู อัมกืดมัน เมียงอ้วน
ยามไม่ปะเพื่อเกลือปะเลียกอภามตะเลืองให้ ข้อที่หนึ่ง มาขมันอยูดาท่อของเมื่อพระเยซูเมียหัวหน้าปุโรหิต ข้อที่สอง เนื้อเกลือมันสตานอภามอยูดาท่อมายังหอ อำไกพ้นมันหนึ่งวันแต่ชีวิตเอิง ญาไม่ปะ เพื่อซ้ำเฮาเจ้าปึง ข้อที่ 1 อายูดาดออัดสำรักเลยมาเฮิงพระเนี่ยสำเครียบเตพระเยซู มุโกมะเมะอำไกมันงอนปีสำคัญ พระพจัว อุเกือมากดเครียบพระเยซู ข้อที่ 2ก็มาซ้ำยูมันยังมันอ่อนเพื่อป้องกันมามันสตันเบลติ อุเกือมาออกผาคระยาพจัว ข้อที่ 3ไกไม่มันอ่อน ปีเลียนมาโยงปีสำเร็จมาเจ้าตาชีวิตติ
เอเรียนประโยงมันอวน ข้อที่ 1เออับซัมยูปะอภามริยังมัน อุปเกือเมาเคลียแม่ปิกดยาติตโลกเฮปาเอเฮยูปิวไม่ ข้อที่ 2เอต้องมาอธิษฐานไม่อ่านพระคัมภีร์เครื่องสะ เพื่อป้องกันยะทดลองมารซาตานนะปะ เมียกำกืดปิอูมาอุลอก